สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Zombie Frontier 4 นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้นะครับว่าเกมนี้เป็นเกมสำหรับ สายเติมนะครับหรือเรียกเกมอีกอย่างหนึ่งว่าเกม Pay to Win นะครับ Pay ที่แปลว่าจ่ายนะครับ ไม่ใช่ Play ที่แปลว่าเล่นนะครับเข้าใจกันนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็ไม่ได้มาพูดเรื่องนี้หรอกจะมาพูดในส่วนของเรื่อง อีเวนต์ Holloween นะครับ มันมีอะไรดีบ้างครับ อันดับแรกเราก็ไปดูเลยครับ จะเห็นนะครับว่ามันมี ข้อเสนอที่ซื้อนะครับสำหรับสายเติมก็คงกำไรครับเพราะแม่งลดเยอะชิบหายเลย เยอะอยู่อ่ะ ถามว่าสายฟรีมีสิทธิ์ซื้ออันไหนบ้างครับ ก็มีสิทธิ์ซื้อ skin ครับจะเห็นนะครับที่มีลูกฟักทองเนี่ยครับ เฮ้ยเกือบกดไปโดน เดี๋ยวกูงานเข้า100ทองเลยนะ ถามว่าพี่จะซื้อ skin ไหมครับ คงไม่ซื้อครับเพราะ skin ไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นนะครับ เห็นนะครับมีแพ็คเดียวนะครับ ที่ซื้อด้วยทองได้นะครับนอกนั้นนี่คือเติมเงินล้วนๆเลยนะครับ นี่ถามว่ามันแพงไหมแม่ง100ทองแลกกันเดี๋ยวนะ ถ้าจำที่พี่พูดได้คือหนึ่งทอง50 บาทใช่ไหมครับ100ทองก็คือเดี๋ยวนะ โป้งโป้ง 5,000 บาทครับก็แม่ง3เท่าจริงๆอะแหละ แม่งราคามาตรฐานสากลจริงๆ1ทอง50 บาท แต่ถ้าถามพี่พี่แลก1ทอง50 บาทกูคงไม่แลกเพราะเงินมันหาง่ายเกมเนี้ย ถ้าใครทำตามพี่ที่พี่สอนทิปการฟาร์มนะครับ ได้อยู่แล้วไม่ยาก อ่ะแล้วถามอีเวนต์มันจะมีอะไรดีพวกเนี้ยพี่ แม่งมีแต่เติมกับเติมและก็เติม บอกมีก็ยังมีข้อดีอยู่นะครับสำหรับสายฟรีอย่างเราถามมันคืออะไรครับ มันคือเนื้อเรื่องครับ ในส่วน เนื้อเรื่องที่อัปเดตนะครับ ก็ถามทำไมครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ จะเห็นนะครับว่าด่านที่พี่ฟาร์มเคยแนะนำก็คือด่าน3-22นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรครับ อ้าวใครโทรอะไรมาอีกเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับน้องๆ โอ้ย ชีวิตนี้แม่งลำบากจริง โอเคครับ ก็มาต่อกันนะครับพอดีมันมีคนจะเอาของมาส่งครับ บ้านพี่ก็ทำหลักๆก็เป็นค้าขายนะครับ นี่แหละครับ GB ตัวจริงกระทิงแดงครับ แม่งรับเละทุกงานครับ เมื่อวานก็ใครเรียกวะวันนี้อะไรเนี่ย โอเคครับ นอกประเด็นไปไกลเดี๋ยวยาว รีบทำให้จบเราไปเอาของดีกว่า จะเห็นนะครับว่าหัวมันโตโตครับ แล้วถามมันดียังไงครับ นี่ไงครับ headshot ง่ายขึ้นครับใช่ไหมครับโป้งป้างโป้งป้างกันแบบสนุกสนานเฮฮาปาจิงโก้กันเลยทีเดียว ไหมครับ ยิงกันง่ายๆนะครับ รู้สึกจะพลาดไปหัวหนึ่งเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรครับแต่ปกติถ้าเล่นดีๆมันก็ง่ายอยู่นะพอดีมันอาจของพี่มันแบบเวลามัน เห็นไหมครับ มันง่ายนะ เพราะหัวมันโต เราก็มีโอกาสทำ quest แบบที่ว่าเลือดไม่ลดได้อยู่นะ พอหัวมันโตมันยิงง่าย สังเกตตอนที่พี่เล่นให้ดูตอนฟาร์มกันใช่ไหมครับ มันยิงโดนหัวยากนะ อันนี้แม่งหัวเท่าตัวน้อง คือยิงยังไงแม่งก็โดน แต่พอดีของพี่มันจะกระตุกนิดนึงนะครับ เวลาอัดคลิปมันก็เลยแบบอาจจะมีวืดไปบ้าง แต่ปกติถ้าพี่เล่นเองเนี้ยไม่ได้เปิดคลิปพี่ก็โดนทุกตัวนะ เพราะหัวมันโต อันนี้วืดไปตัวแน่ๆไหมครับเนี่ยพี่รู้เลยเพราะเมื่อกี้พี่เห็นอยู่หัวมันไม่แตกตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวอีกรอบ สาธิตให้ดูอีกรอบนะครับเป็น sample เปิ้ล เปิ้ลเดียวไม่ได้ต้อง sample เปิ้ล มาเดี๋ยวคราวนี้ตั้งใจยิงแล้ว เมื่อกี้แม่อะไรกันวะเดี๋ยว แต่มันก็ยังกระตุกอยู่นะ เป็นทุกครั้งที่พี่อัดคลิปเลยไม่รู้เป็นไร พี่ก็ไม่เข้าใจ มันทำให้บางทีมันยิงวืดๆไปได้เหมือนกันนะเวลามันกระตุกเนี่ย ปกติพี่เล่นพี่จะไม่ค่อยกระตุกสังเกตนะครับเนี่ยมันยิงง่ายขึ้นนะเพราะหัวมันโต ปกติตรงเนี้ยที่พี่จะยิงแค่หัวเดียวเรายิงได้หลายหัวเลยนะ เพราะหัวมันโตนี่ครับเอาค้างค้างค้างไม่เอาดิลูก ไม่เอาไม่ค้าง ไม่เอาไม่ค้าง เอาแม่งเลยไม่โดนอีหัวแล้ว ค้างบ่อยหน้าโมโห จะเห็นนะครับว่ามันยิงง่ายนะ ยิงง่ายยิงเร็วเพราะฉะนั้นมันเหมาะที่น้องจากการเล่นผ่านด่านนะครับ ในส่วนเล่นผ่านด่านนะพี่แนะนำว่าให้ไปผ่านด่านที่เราผ่านฆ่าบอสมาแล้วให้ครบก่อนนะครับ ไอ้ส่วนเนื้อเรื่องหลักอะ ด่านที่เราเล่นอยู่ปัจจุบันนะครับไม่แนะนำให้ไปเร็วนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกเหตุผลในคลิปหน้าครับว่าทำไมละกัน อันนี้คลิปนี้เอาส่วนนี้ก่อนละกันเห็นไหมครับ จริงๆมันจะโดนหมดนะเอาเดี๋ยวพี่ขออีกรอบได้ไหม <laughs> ขออีกทีดีรู้สึกหมูนี้ มือมันตกๆนะ ขออีกสักทีขออีกสักทีเดี๋ยวมา พี่รำคาญไงล่ะครับเกมเนี้ยแม่งเล่น2เกมโฆษณา พ่อบึ้ม มึงจะแบบหน้าเงินไปไหนวะเนี่ย บอกเลยให้ดาวเดียวเพราะมึงแม่งให้โฆษณาทุก2รอบนี่แหละ โคตรเคืองเนี่ยเอาไหม จริงๆปกติพี่เล่นพี่ไม่ค่อยจะพลาดขนาดนี้เลย นะครับมันยิงหัวง่ายนะครับเพราะเห็นไหมครับ หัวมันโตโตครับยิงโป้งป้างโป้งป้างแม่งแบบ คือพี่ว่าพวกน้องเล่นต่อให้น้องแบบไม่แม่นยังไงนะว่าอย่างน้อยมันก็ต้องยิงโดนหัวบ้างแหละ ถูกไหมครับเพราะหัวมันโต ถ้าหัวไม่โตพี่แนะนำครับไปวัดครับ เอาส่งเอาพี่ไปวัดไปทำอะไรพี่ถ้ายิงไม่โดนไปนั่งสมาธิให้มือมันแม่นเปล่าครับ ไปวัดสายตาประกอบแว่น คือแสดงว่าน้องตามีปัญหาถ้าหัวมันโตขนาดนี้แล้วยิงไม่โดนสักตัวนะ พี่ว่าแบบเด็กยิงพี่ว่าหลานพี่ยิงมันก็โดนหัวนะ ถ้ายิงไม่โดนหัวเลยนี่แม่งน่าคิดนะ เพราะหัวมันโตจริงๆนี่ก็สาธิตให้ดูแล้วครับ โอเคครับก็จบกันไปแล้วครับกับอีเวนต์นี้ก็อย่างที่บอกครับข้อดีแม่งมีอย่างเดียวครับ คือ ซอมบี้หัวโตขึ้นครับยิง headshot ได้ง่ายขึ้นนะครับก็เหมาะสำหรับการทำ achievement headshot นะครับหรือฟาร์มเงินนะครับสังเกตนะครับเงินพี่ก็ได้เยอะอยู่นะ พอพี่ฟาร์ม headshot ได้ง่ายขึ้นครับพี่ก็เล่นแม่งแบบทุกๆ2ชั่วโมงครึ่งครับมาถึง2ชั่วโมงครึ่งพี่ก็เปิดมาฟาร์มเสร็จผ่าน15นาทีพี่ก็ออกครับแค่นี้ครับ วิธีการฟาร์มครับฟาร์มเรื่อยๆครับ ก็จบกันไปนะครับกับการแนะนำอีเวนต์ Holloween นะครับซึ่งหลายคนแม่งก็คงจะผิดหวังกันนะครับเพราะแม่ง ไอหาไม่มีหาอะไรให้กูเลย มีอย่างเดียว ซอมบี้หัวโตต้องยิงง่ายขึ้น โอเคครับก็จบกันไปนะครับกับการแนะนำอีเวนต์ Holloween นะครับซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรอัปเดตหรือแนะนำพี่ก็จะมาแนะนำเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีรักษาสุขภาพทุกคนนะครับสวัสดีครับ